ขวัญมีชัยอยู่ตรงกลางหมอนบ่าจริงๆด้วย คุณเกรียงไกรเนี่ยสายตาเฉียบคมใช่ย่อยเลยนะครับเนี่ยคือควายเหล่าเก่าชลบุรีที่ว่ามีลักษณะตรงตามอัตลักษณ์ทุกอย่างเลยครับ
มูลค่าสักเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ประมาณสัก5 กิโลเองจะได้ครับ
5 ล้าน ถึงว่าเจ้านายยอมสู่ราคา
ผมก็กะว่าราวๆนั้นแหละ แต่ผมคงไม่ขาย ตั้งใจว่าจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็ขายน้ำเชื้อ
คุณเกรียงไกรคิดถูกแล้วครับ
ว่าไง <laughs> สุดยอด ไอ้รวยได้แชมป์อีกปีแล้วครับ
โอ้ยเยี่ยมเลยครับ
เฮ้ยทำไม่ได้มึงเป็นไผวะ
เฮ้ยออกไปทุยออกไป
พอดีว่าเรามาตามหาควายแล้วอะค่ะ
นั่นทุยควายผม มาถูกขโมยจากคนชื่อเพียวเขาบอกมาขายที่ฟาร์มคุณ
อย่างนั้นเหรอ วันวันหนึ่งอะนะ มีคนมาขายควายให้ผมเยอะแยะไปหมด ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอก
ยังไงคุณก็ซื้อของโจร ยังไงคุณก็ผิด
ควายของผมนะ ขึ้นทะเบียนถูกต้อง ถ้าไม่เชื่อ ผมจะพาไปดู เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คือ เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ ฉันยินดีที่จะ ซื้อคืนคุณจะบวกเท่าไหร่ก็ว่ามาได้เลยค่ะ
ผมว่าควาย ไม่เหมาะที่จะอยู่กับคุณ มันเหมาะที่จะอยู่กับคนที่รู้จักมูลค่าของมันมากกว่า
นี่ คุณตีมูลค่าควายเป็นเพียงแค่เงินเท่านั้นเหรอ
ควายเข้าคอก
ทุย ทุยทุยเอ้ยคุณทุย
ทิว
ทุยเฮ้ย
ทิว
คุณเห็นไหมอ่ะมันจำเสียงผมได้อ่ะมันจำกลิ่นผมได้มันจำผมได้อ่ะทุย ทุย
ถ้าพวกคุณยังดึงดัน ผมจะโทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้
อ๋อ เพราะไอ้ทุยมันมีขวัญมีชัยใช่ไหมอ่ะ คุณถึงอยากได้มันมากนักอ่ะ
ทิว
เสียเวลา
ทิว ฉันว่าเราเสียเปรียบ